ไปดูจะเรียกว่าเป็นเสียงสะท้อนก็ว่าได้ที่สะท้อนไปถึงรัฐบาลสะท้อนไปถึงการทำงาน ของรัฐมนตรีนะครับบางส่วน วันนี้ก็มีความเห็นจากสองส่วนส่วนแรกก่อนเป็นความเห็นจากเพื่อไทยนะครับวันนี้เพื่อไทยนำโดยคุณพิชัย นริพทะพันธุ์นะครับรองประธานยุทธศาสตร์พรรคเพื่อไทยด้านเศรษฐกิจวันนี้ก็ตั้งโต๊ะแถลงเลยฮะ แถลง เรื่องของกรณีพลเอกประยุทธ์การทำงานของพลเอกประยุทธ์ คุณพิชัยบอกเนี่ยตามที่กระแสความนิยมนะฮะของพลเอกประยุทธ์ตกต่ำอย่างสุดขีดหลังจากที่ถูกระงับการปฏิบัติหน้าที่ แล้วก็กลับมาทำงานใหม่ นะขนาดตลกยังนำมา เอ่อเรียกว่านำมาสะท้อนนะครับนำมาล้อเลียนในทอล์กโชว์จนเป็นไวรัลไปไปทั่วเนี่ยซึ่งสะท้อนความรู้สึกของคนส่วนใหญ่ แต่แทนที่พลเอกประยุทธ์จะรู้ตัวและแก้ไขกลับส่งคนออกมาโต้ล่าสุดเนี่ยถึงขนาดให้คนของตัวเองออกมาอวยตัวเองว่าทำได้ดีนะครับทิ้งมรดกความเจริญรุ่งเรืองกับประเทศไทยไว้ ดังนั้นเนี่ยดังนั้นเนี่ยจึงอยากจะขอให้ข้อมูลความจริงที่พลเอกประยุทธ์ได้ทิ้งมรดก ที่เหมือนกับเป็นตราบาปของคนไทยไว้แปดเรื่อง นะ แปดเรื่องมีอะไรบ้างหนึ่งคือในช่วงที่พลเอกประยุทธ์บริหารประเทศประเทศไทยพัฒนาน้อยที่สุด ตัวเลขการเจริญเติบโตต่ำมาตลอด สองคือเป็นช่วงที่ประเทศก่อหนี้มากสุดแต่ประเทศไม่พัฒนามีหนี้สาธารณะทะลุสิบล้านกู้เงินมากที่สุดแต่เศรษฐกิจขยายต่ำสุดลูกหลานต้องใช้หนี้กว่าห้าล้านล้านบาทหรือกว่าห้าสิบปีจะใช้หนี้หมด สามคือค่าครองชีพแพงสุดทั้งราคาสินค้าและบริการราคาน้ำมันราคาก๊าซราคาไฟฟ้าแพงสุดเงินเฟ้อมากสุดแต่รายได้ของคนไทยไม่เพิ่มแถมลดด้วย สี่คือความสามารถแข่งขันของไทยลดลงโครงสร้างพื้นฐานเสื่อมถอย ห้าอุตสาหกรรมที่เริ่มล้าสมัยไม่มีการลงทุนใหม่ๆนักลงทุนทั้งในประเทศและต่างประเทศขาดความเชื่อมั่นไปลงทุนประเทศอื่นกันหมด หกคนจนพุ่งคนตกงานเพิ่มมากคนฆ่าตัวตายมากที่สุดแถมยังมีคนตายกลางถนนในช่วงโควิด เจ็ด การทุจริตคอร์รัปชันตามดัชนีขององค์การสากลการส่งเสริมการผูกขาดการเอื้อประโยชน์แก่เจ้าสัว จะทำให้คนรุ่นใหม่ คนรุ่นต่อไปพัฒนาและก้าวขึ้นมาต่อยาก และแปดการปิดกั้นความเห็นการปิดปากห้ามวิจารณ์รัฐบาลการจับคนเห็นต่างการปรับทัศนคติของคนจำนวนมากซึ่งผมเองก็โดนด้วยอันนี้คุณพิชัยหมายถึงตัวเองนะฮะที่โดนมาเจ็ดครั้งในการเรียกมาปรับทัศนคติ และคุณพิชัยก็บอกว่านี่แหละเป็นมรดก ของพลเอกประยุทธ์นะฮะเป็นแปดมรดกของพลเอกประยุทธ์ที่ส่งมอบต่อให้กับคนรุ่นต่อไปของประเทศไทยซึ่งเป็นเหมือนตราบาป ยิ่งอยู่นานประเทศยิ่งเสื่อมถอย และคุณพิชัยก็เสนอแนวทางไว้ให้นะฮะบอกว่า สำหรับแนวทางการแก้ไข ก็คือต้องทำตรงข้ามกับที่พลเอกประยุทธ์ทำไว้ทั้งหมดนะ นี่ไม่ซับซ้อนคุณเอ็กซ์ แปด ข้อที่ว่ามาเนี่ยเป็นปัญหาใช่ไหม วิธีแก้ไขคือทำตรงข้ามกับแปดข้อนี่แหละ
อืม
เออ
ครับ
เร่งแก้ไขเพื่อให้ จี ดี พี โต แล้วก็ทำนโยบายหลายๆด้านเนี่ยไปพร้อมๆกัน สร้างความมั่นใจให้กับประเทศได้
อืม
นี่
ครับ
เป็นสิ่งที่คุณพิชัยสะท้อนมา แปด เรื่อง แปดข้อ
ครับ
นะว่าเนี่ย เรียกว่าเป็นการสะท้อนก่อนหน้านี้ที่ออกมา มีคนออกมาพูดถึงมรดกที่พลเอกประยุทธ์ทิ้งไว้ให้ในด้านดี แต่คุณพิชัยบอกแต่ในมุมแกเนี่ยมี แปด ข้อที่ทำแล้วเป็นตราบาป อ่า
อืม คือคุณพิชัยนี่ก็คือทีมเศรษฐกิจนะ
ก็สะท้อนออกมา
ทีมเศรษฐกิจ
อ่า
ของเพื่อไทยเขานะครับแล้วก็วันนี้เนี่ยนอกจากคุณพิชัยเดี๋ยวมีอีกท่านหนึ่งนะครับ
ครับ
ก็เป็นหนึ่งในทีมเศรษฐกิจ แล้วก็จะเป็นว่าที่ผู้สมัครสสของ ของเพื่อไทยเขาด้วยในเขตบางรักนะครับคุณจุฑาพรเกตราธรหรือว่า
อืม
อ่า ดร.อูนะครับ ดร.อูเนี่ยเป็นคณะทำงานทีมเศรษฐกิจเหมือนกันนะครับ ก็ให้สัมภาษณ์บอกว่าปัญหาเศรษฐกิจเงินเฟ้อเนี่ยตอนนี้กระทบคนทุกรุ่นเลยนะ โดยเฉพาะคน Gen Z เนี่ยนะฮะหรือ Gen Z เนี่ยน่าเป็นห่วงสุดเลย เพราะจะเข้าสู่ตลาดแรงงานในภาวะเศรษฐกิจที่ถดถอย โอกาสในการสร้างความมั่งคั่งก็น้อยกว่าคนรุ่นก่อนมากถึงหนึ่งในสามนะ แล้วก็มีความกังวลมากในเรื่องของปัญหาค่าครองชีพ คือภายในสิ้นเดือนนี้นะฮะ คุณจุฑาพรบอกว่าคาดว่าจะมีประชาชนลงทะเบียนบัตรคนจนเกิน ยี่สิบสาม ล้านคนนะ
โอ้โฮ
ทำให้หนึ่งในสามของคนไทยเป็นคนจน ภายใต้การบริหารงานของรัฐบาลพลเอกประยุทธ์ นี่จริงๆนี่เป็นตัวเลขที่ดูเหมือนรัฐบาลเขาจะปลื้มปริ่มนะคุณอ๊อฟ มีผู้ได้รับบัตรคนจนจำนวนเยอะเข้าถึงเยอะ
อืม
แต่คุณจุฑาภรณ์บอกว่าไม่ใช่ นี่มันคือคิดดีๆ คือมันเป็นคนจนหนึ่งในสามของคนไทยที่จน ภาคภายใต้การบริหารงานของรัฐบาลพลเอกประยุทธ์ ความเหลื่อมล้ำในสังคมก็เป็นอีกปัญหาหนึ่งที่ต้องเร่งอย่างเร่งด่วน เร่งแก้ไขอย่างเร่งด่วน การแสดงความรับผิดชอบต่อประชาชน ซึ่งเป็นคุณสมบัติของผู้นำที่ดี แล้วก็ยกตัวอย่างทางนายกอังกฤษนะคุณลิซ ทรัสที่ประกาศลาออกใน สี่สิบห้า วัน เพราะแก้ปัญหาไม่ได้นะครับอาจารย์อู๋บอกว่าแต่ผู้นำของเราเนี่ยนะนะหากแต่ผู้นำของเราเนี่ยศึกษาจากท่านอื่นเนี่ยที่เป็นแบบอย่างที่ดีแล้วเนี่ยประเทศของเราคงไม่บอบช้ำเหมือนทุกวันนี้นะดังนั้น
อืม
อยากให้พลเอกประยุทธ์ดูตัวอย่างความรับผิดชอบต่อความล้มเหลวและยินยอมให้เกิดการเปลี่ยนแปลงในการบริหารประเทศโดยเร็วเพื่อให้ประเทศไทยพัฒนาต่อไปได้อย่าให้มรดกของพลเอกประยุทธ์เป็นตราบาปให้กับคนไทยมากกว่านี้อ่ะนี่
ครับ
ก็ต่อยอดมาจากคุณพิชัยเลยนะฮะมรดกมาถึงอยากให้เป็นตราบาปและ
อืม ครับ
เสียสละ
อืม
รับผิดชอบต่อสิ่งที่ทำเหมือนที่นายกอังกฤษเขาทำ
อืม ตัวอย่างมีให้เห็นอยู่ ใช่ไหม
อืม
เออ ทำไม่ได้ก็ลาออก เออ
อืม
ไม่ได้ซับซ้อนอะไรนะครับ อ่ะ นี่เป็นเสียงของเพื่อไทยที่เขาสะท้อนไปถึงการทำงานของพลเอกประยุทธ์นะ แล้วก็สะท้อนออกมาเป็น แปด ข้อ แล้วก็ความเห็นบางส่วนนี้นะฮะ ดูคลิปจบแล้วอย่าลืมกดติดตามและสมัครสมาชิก YouTube Matichon TV เพียงแค่สแกน คิว อาร์ Code ได้เลยครับ